ม่ได้พี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเดิมวันนี้มีงานเขามาทั้งหกงานเลยเนาะไม่จะงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุเนาะมีทั้งอยู่ประจำแบบไปกรับอ่างานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานในแมนูคลองศาลในบ้านในจางมีกันอยู่สองคนบ่มีอ่ามีหมาสามตัวเนาะเขาคนที่หักหมาต้องดูแลหมานั่งแล้งานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหต ในบาา้านอาจารย์มีกันอยู่สี่คนบนมีซัดเลี้ยงเนาะและงานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ 1, 000, 2000, ่ 1, 000, 3000, นนมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเห็ุงานนี่แม่นยู่สุขุมวิทรลอยหาเนะะาะในบ้านอาจารย์มีกันอยู่หาคนมีแมวหนึ่งตขอคนที่หักแมวเพราะว่าต้องไปดูแลแมวนําเด้อ <c oughs> และงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่นนมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเห็ุงานนี่แม่นยู่ชลบุรีในบ้านอาจารย์มีกันอยู่หาคนอ่าขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ งานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านเือดูแลผู้สูงอายุไปกับเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะบนเหตุงานในแมนูจะล่างซอยเก่าสิบสองในบ้านอาจารย์มีกันอยู่สองคนเขางานแปดโมงสามสิบหลืองานสิบแปดโมงศูนย์ศูนย์นาทีในงานสุดท่ายจะเป็นงานแม่บ้านเถ่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานในแมนูพัทยาเนื้อในบ้านอาจารย์มีกันอยู่สามคนมีแมวหนึ่งตัวมีม้าหนึ่งตัวเนาะขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ ในหกงานนี้ผู้ใดอยากได้งานก็ย่าลื่มเข้ามากกอกใบสมัครกันไวเนาะหรือว่ามากรอกแบบพร์มเอกสารไวเด้อผู้ได้อยากลงมาจากบ้านที่ยังบม่มีทีพักอยู่บริษัทเฮาก็จะมีทีพักให้3าวันระหว่งหางรอทางงานเด้อสาหรับวันนี้จะฝากงานไว้สํานีื้มหนาจะมาแจ้งงานคือเก่าสาหรับวันนี้สบายดี